ข้อดีแล้วก็ข้อที่อาจจะต้องปรับปรุงของตัว Garmin Approach R50 ตัวนี้นะครับ ข้อดีเนี่ยหนึ่งเลยคือจอใหญ่มากๆนะครับ 10 นิ้ว ทัชสกรีนเนี่ยลื่นไหลปื๊ดๆเลยนะครับ เรียกว่าถ้าคุณใช้ iPad เนี่ยมาใช้ทัชสกรีนของ R50 เนี่ยไม่รู้สึกว่า lag กราฟิกสวยงาม กราฟิกสวยมากๆ การติดตั้งเนี่ยใช้งานง่ายมาก เรียกว่า plug and play อ่ะคือเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลย จะเอาไปใช้ที่ไหนก็ใช้ได้กดปุ่มคลิกเดียวก็ใช้ได้ ช่วง Pro Review วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Launch Monitor ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าตัว Garmin Approach R50 นั่นเองนะครับที่อยู่ข้างๆผม หลายคนน่าจะเห็นการเปิดตัวของ Garmin Approach R50 ไปแล้วนะครับ น่าจะได้เห็นกันทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ มีคนรีวิวไว้มากมายแล้วต่างประเทศเนี่ยรีวิวกันเยอะแล้ว ก็ต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าทาง Garmin เองเนี่ยนะครับเพิ่งจะทำ Launch Monitor เนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนะครับ โดย Product ตัวแรกที่เป็น Launch Monitor ของ Garmin เลยเนี่ยก็คือ Garmin R10 นั่นเองนะครับGarmin R10 เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 ตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮานะครับว่า Garmin เนี่ยลงมาเล่นตลาด Launch Monitor แล้วนะครับ หลังจากที่อยู่ในตลาดของกลุ่ม GPS มานาน วันนี้จะมารีวิวอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับตัวเป็นๆของ Garmin Approach R50 นะครับว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าคุณเป็นนักกอล์ฟที่กำลังหา Launch Monitor ไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับหรือว่าต้องการที่จะทำห้องซ้อมกอล์ฟที่บ้านเนี่ย Garmin Approach R50 ตัวนี้น่าสนใจขนาดไหน ก็จะมารีวิวกันนะครับว่าตัวนี้มีวัสดุเป็นยังไงนะครับการใช้งานยากง่ายแค่ไหนมีคู่แข่งหรือว่ามี Launch Monitor ตัวอื่นที่เป็นทางเลือกหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูกัน เริ่มจากตัวกล่องก่อนหรือว่าตัวกระเป๋ากันละกันของ Garmin Approach R50 นะครับ R50 เนี่ยจะมาพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่เลยนะครับเป็นกระเป๋าสีดำที่มีสายคล้องด้วยนะครับทำให้พกพาเนี่ยสะดวกเมื่อเปิดกระเป๋ามาแล้วนะครับภายในเนี่ยก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็ตัว Garmin R50 เนี่ยก็จะอยู่ในกระเป๋านี้มาด้านหลังนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับมีเป็น Metallic Dot นะครับที่เอาไว้ติดกับหน้าไม้ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มากับ Garmin R50 นะครับมาที่ตัวเครื่องกันบ้างตัวเครื่องเนี่ยถ้าพูดถึง dimension ก่อนแล้วกันความกว้างยาวเนี่ย10คูณ7คูณ16 นิ้วคิดว่า7เนี่ยน่าจะฝั่งนี้นะครับ16เนี่ยน่าจะเป็นความสูงแล้วก็10เนี่ยน่าจะเป็นความกว้างน้ำหนักของ R50 ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ4กิโลกรัมแต่มันเป็น4กิโลกรัมที่ไม่หนักเพราะว่าด้วยการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับออกแบบมาให้ข้างหลังเนี้ยมีที่จับที่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับทำให้เราสามารถที่จะยกขึ้นได้โดยที่ไม่หนักเลยนะครับทางนี้นะครับแล้วจริงๆเราก็คงไม่ได้ยกไปไหน เยอะขนาดนั้น R50 เนี่ยทำวัสดุออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็น feel เหมือนกระจกนะครับ มีกระจกนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยก็ให้มาเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างดีนะครับ ด้านข้างเป็นพลาสติกสีขาวแบบนี้นะครับ ก็ผมถือว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีโลโก้ Garmin นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ จุดที่เป็นไฮไลท์ของ Garmin Approach R50 ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่หน้าจอ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมีหน้าจอขนาดความกว้างถึง 10 นิ้ว เป็น Launch Monitor ที่มีหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นกันแล้วกัน ที่ผ่านมาไม่เคยเห็น Launch Monitor ที่มีหน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างเฉียบขาดเหมือนกันนะครับ ออกแบบให้หน้าจอเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในร่มหรือว่าจะใช้ outdoor เนี่ยหน้าจอเนี่ยก็เห็นได้ชัด ไม่ต้องแบบเข้าไปเพ่งเล็งเยอะเลยนะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยชัดมากๆแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังนี้มีช่องเสียบ USB-C นะครับ HDMI แล้วก็ตัวที่ชาร์จนะครับเป็นจุกกลมๆตัวนี้ แล้วก็ที่มันเจ๋งเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยนะครับเขาทำฝาปิดเปิดมาให้นะครับทำให้ตอนที่เราไม่ใช้เนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่เต็มๆเนี่ยเราสามารถที่จะปิดเอาไว้เพื่อป้องกันฝุ่นหรือว่าน้ำเนี่ยเข้าไปได้นะครับ ก็ทำให้เครื่องนี้สามารถโดนน้ำได้เบาๆนะครับ มีกันน้ำระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับสามารถที่จะเอาไปจมน้ำได้นะครับ โดนฝนโดนอะไรเนี่ยถือว่า พอใช้ได้นะครับ นี่คือตัวเครื่องภายนอกทั้งหมดของ Garmin Approach R50 มาที่การใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับ Garmin Approach R50 ตัวนี้ผมคิดว่าเป็น Launch Monitor ที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าเพียงแค่กดปุ่มข้างหน้าเพียงปุ่มเดียวนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเปิดขึ้นมา ใช้เวลาในการโหลดจากการกดปุ่มเนี่ยไปเข้าหน้าจอหลักเนี่ย เหมือนจะใช้เวลานานสักเล็กน้อยประมาณ 10 วินาทีนะครับกว่าที่หน้าจอ จะขึ้นมานะครับ โดยในตัวหน้าจอเนี้ยนะครับมีโหมดอยู่ด้วยกันเนี่ย3โหมด ไม่เยอะเลยจริงๆใช้งานง่ายมากนะครับมี 3 โหมดด้วยกัน ก็คือโหมด practice โหมด play แล้วก็โหมด connect เดี๋ยวผมอธิบายว่าแต่ละโหมดเนี่ยใช้งานยังไงบ้าง โหมด practice เนี่ยคือโหมดที่เอาไว้สำหรับฝึกซ้อมนะครับโหมดนี้จะมีสนาม drive ให้เลือกเนี่ย4สนามด้วยกันนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกแต่ละสนามได้นะครับจะเป็นโหมดที่เหมือนกับเราไปสนาม drive เลยนะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลูกก็จะออกไปจะมีข้อมูลให้เราเห็น โดยข้อมูลที่ R50 บอกเราเนี่ยมีทั้งหมด 15 ข้อมูลด้วยกัน เป็นข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เป็นข้อมูลทั้ง Club Data แล้วก็ Ball Data นะครับ มีข้อมูลถามว่าเพียงพอไหมกับการใช้งานผมว่าเพียงพอนะครับ เพราะว่ามีทั้งระยะมีทั้งทิศทางนะครับ มีทั้งความเร็วหัวไม้ มีทั้งสปินด้วย ค่าต่างๆเหล่านี้มันเพียงพอต่อการฝึกซ้อมทำให้เรารู้ว่าแต่ละช็อตที่เราตีออกไปเป็นยังไง ต้องปรับปรุงตรงไหนหน้าไม้เป็นยังไง แนวไม้เป็นยังไง พวกข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่จำเป็นทั้งสิ้นนะครับในการฝึกซ้อมสำหรับโหมด practice เนี่ยผมคิดว่าสนาม drive ที่ให้มาเนี่ยก็เพียงพอนะครับ สนาม drive บางสนามที่ให้เลือกในนี้นะครับ เป็นสนาม drive virtual ที่มี target ให้เราเลือก มีเป้าให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถที่จะenjoy แล้วก็ สนุกไปกับการฝึกซ้อมได้นะโหมดที่ 2 คือโหมด Play โหมดนี้เป็นโหมดที่ผมคิดว่าเป็นโหมดที่ดีมากๆ เป็นโหมดการออกรอบเราสามารถที่จะออกรอบสนามไหนก็ได้ทั่วโลกที่เขามีในระบบนะครับ มีทั้งหมด 43,000 สนาม แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ซึ่งสนามกอล์ฟเหล่านี้เป็นสนามกอล์ฟที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกแท่นทีได้ เราสามารถที่จะปรับสภาพสนามได้นะครับ ปรับสภาพกรีนได้ ข้อดีของโหมดนี้ก็คือว่าการที่เราสามารถที่จะเลือกสนามได้ถึง 43,000 สนามเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเล่นในสนามที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเล่นในชีวิตจริง หรือว่าเป็นสนามที่เราวางแผนที่จะไปสนามที่เราอยากจะฝึกซ้อมไว้ก่อนก่อนที่จะไปเจอสนามจริง เราก็สามารถที่จะมาออกรอบตรงนี้ได้นะครับเท่าที่ผมลองดูการออกรอบกับโหมด Play นี้เป็นการออกรอบที่เสมือนจริงมากๆ กราฟิกผมให้คะแนนสัก8เต็ม10แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้คมชัดละเอียดใบไม้เห็นทุกใบนะครับใบหญ้าเห็นทุกใบขนาดนั้น แต่ว่าเพียงพอต่อการออกรอบ ความไวในการจับลูกนะครับหลังจากที่หน้าไม้กระทบลูกลูกลอยไปแล้วเนี่ยถือว่าไวใช้ได้เลย ออกไปเนี่ยไม่รู้สึกว่ามี delay แล้วก็ flight ball เนี่ยเสมือนจริงนะครับเห็นลูกตกลูกวิ่งออกไป แล้วก็รวมถึงการพัตต์เลยด้วย การพัตต์แน่นอนพัตต์ใน simulator เนี่ยค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของ Garmin R50 เองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ ข้อสำคัญคือลายที่อยู่ในสนามกอล์ฟทั้งหมด 43,000 สนามเนี่ยเป็นลายจริงๆที่สนามกอล์ฟจริงๆเลย เพราะว่าทาง Garmin เนี่ยเขาเก็บข้อมูลเยอะมากๆทั่วโลก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อดีของการออกรอบกับเครื่อง Garmin R50 เนี่ยนะครับก็คือว่าเขามีสนามกอล์ฟที่เมืองไทยด้วย ถ้าเป็นLaunch Monitor ของค่ายอื่นเนี่ยผมทราบมาว่ามันไม่มีสนามกอล์ฟเมืองไทยมีแต่ต่างประเทศ ดังนั้นนะครับข้อดีของการที่มีสนามกอล์ฟที่ประเทศไทยเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะซ้อมสนามนั้นได้บ่อยๆก่อนที่จะไปออกรอบจริงนะครับหรือว่าใครวางแผนจะไปเล่นสนามไหนเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยก็ซ้อมก่อนนะครับ ผมลองดูแล้วใช้ได้เลยเหมือนจริงมากๆนะครับใกล้เคียงมากๆทำให้เราวางแผนการเล่นได้ก่อนที่เราจะไปเจอของจริง ส่วนโหมดสุดท้ายก็คือโหมด Connect โหมด Connect เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานกันนักนะครับ เพราะว่าเป็นโหมดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับแอปภายนอก ก็จะมีทั้งหมด 4 แอปด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่GS Pro นะครับ Awesome Golf นะครับ E6 Connect แล้วก็ E6 Apex นะครับซึ่งโหมดเนี้ย เราอาจจะไม่ได้ใช้ถ้าเราไม่ได้ subscription กับแอปภายนอกทั้ง 4 นะครับ แต่ว่าถ้ามีก็สามารถที่จะconnect ได้นะครับ โดยที่ไม่เสียเงินเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้ง 3 โหมดของ Garmin R50 นะครับ มาที่การใช้งานจริงบ้างนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่ามีโหมดทั้ง 3 นะครับ ทั้งโหมด practice โหมด play โหมด connect นะครับการตั้งค่าการตั้งเครื่องเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่โหมดแล้วนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือเอาตัว Garmin R50 เนี่ยไว้ข้างหน้าลูกที่เราจะตีนะครับ วางลูกเนี่ยให้ห่างจากเครื่องสักประมาณฟุตกว่าๆประมาณนี้นะครับ การ calibrate หรือว่าการตั้ง ตั้งศูนย์ก็แล้วกัน ให้รู้ว่าเราเล็งไปทางไหนเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วยความที่Garmin 550 เนี่ยเป็น Launch Monitor ระบบ Optical หรือว่าระบบกล้องนั่นเองนะครับ มีกล้องข้างในเนี่ยถึง 3 ตัวด้วยกัน การที่มีกล้องข้างในหลายตัวเนี่ยทำให้การ set calibration หรือว่าการตั้งศูนย์เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่าย เขาจะใช้กล้องตัวนี้จับลูกกอล์ฟโดยเราจะมีลูกกอล์ฟ2ลูกนะครับเข้าไปโหมด target alignment นะครับแล้วก็ใช้ลูกกอล์ฟ2ลูกเนี้ยวางให้ตรงกับแนวที่เราจะตี ถ้าสมมุติว่าเราเล็งจากด้านหลังแล้วรู้ว่า 2 ลูกนี้ตรงไปยัง target ที่เราตีแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยยังโชว์ว่าองศาเนี่ยยังมีการผิดเพี้ยนอยู่ ไม่ใกล้เคียง0องศาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเคลื่อนเครื่องซ้ายขวาได้เพื่อให้ alignment ตัวนี้มันตรงทำให้การ calibrate เนี่ยโอ้โหเร็วมากๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อ alignment เสร็จแล้วตั้งศูนย์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เริ่มที่จะตีได้นะครับ โดยการใช้งานโหมด practice เนี่ยบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับ เอาลูกกอล์ฟมาวางในโซนที่เครื่องนี้จับนะครับ ซึ่งโซนที่เครื่องนี้จับเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะครับ แล้วเมื่อเราวางลูกอยู่ในโซนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีออกไปได้เลย ถ้าลูกเนี่ยไม่อยู่ในโซนที่กำหนดเนี่ยเราก็แค่เอามือขยับไปขยับมาหรือว่าเอาไม้กอล์ฟเขี่ยลูกไปเขี่ยลูกมาให้อยู่ในโซนนะครับ ซึ่งการ detect ลูกกอล์ฟเนี่ยโอ้โหทำได้เร็วมากๆ พอขยับแล้วอ่ะตัวกราฟิกในเครื่องเนี่ยก็ขยับตามเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องยังไม่ detect ลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับตัวจอข้างล่างหรือว่าตัวแสงข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีแดง เมื่อพร้อมแล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับพอเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บเราก็ตีได้แค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับสำหรับโหมด practice นะครับส่วนข้อมูลที่ ขึ้นมาในโหมด practice เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบ real time เลยนะครับพอเราตีไปแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆทั้ง 15 data เนี่ยก็จะขึ้นออกมา เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าสกรีนที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นจอ 10 นิ้วเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นจอเดียวก็ได้นะครับ เลือกเป็นจอเดียว หรือว่าเราจะแบ่งเป็น 2 จอก็ได้ split screen นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราใช้งานตัว R50 แบบ standalone เนี่ยใช้ตัวเดียวโดยที่ไม่ต่อกับ simulator ข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกดูได้ว่า ball flight เนี่ยไปยังไงหน้าจอหนึ่ง ส่วนอีกหน้าจอหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้มันโชว์ data นะครับลูกที่ตีออกไปเป็นยังไงเป็นตัวเลข หรือว่าจะให้โชว์ Data ที่มีกราฟิกนะครับเป็นไม้กอล์ฟวิดีโอตอนที่หน้าไม้เนี่ยปะทะลูกก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่แยก Split Screen แยกเป็น 2 จอแบบนี้ช่วยให้ง่ายต่อการที่ เราจะใช้งานขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะฝึกซ้อมเนี่ย เพื่อที่จะดูอะไรนะครับถ้าต้องการที่จะดูว่าเราตีโดนเต็มหน้าไม้หรือเปล่า เราก็อาจจะใช้ตัววิดีโอที่จับ จังหวะปะทะลูกก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะดูแค่ Data ก็เอาแค่ Data ที่แค่ข้อมูลก็ได้นะครับนี่คือการใช้งานแบบ standalone แต่ว่าถ้าคุณใช้งานแบบ indoor มีห้อง simulator ที่อยากจะทำจริงจังเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะต่อขึ้นจอขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับฉายเข้าสกรีนได้เลยนะครับ ผมลองดูแล้วการฉายขึ้นสกรีนก็ไม่ยากแค่เอา HDMI เนี่ยมาเสียบข้างหลังก็จ่อขึ้นจอโปรเจคเตอร์ได้แล้วนะครับเท่ากับว่าถ้าสมมติว่าเรามีโปรเจคเตอร์เนี่ยแล้วเราเสียบ HDMI ที่ข้างหลัง R50 ตัวเนี้ยเราจะมีตัวเลือกนะครับที่จะทำจอได้มากสุดถึง 3 จอนะครับนะดังนั้นผมคิดว่าฟังก์ชันการแบ่งจอตรงนี้ทำได้ค่อนข้างง่าย customize ได้หลากหลายขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ อีกโหมดหนึ่งที่ผมลองเล่นนะครับก็คือโหมด Play นะโหมด Play เนี่ยผมเลือกสนามที่ผมเคยไปเล่นมานะครับผมเลือกสนามกอล์ฟราชพฤกษ์ครับหลุม1พาร์ 4ปรากฏว่าลองเล่นดูแล้วเนี่ยโอ้โหตรงมากๆระยะแท่นที่ผมตีเนี่ยคือแท่นน้ำเงินนะครับลองตีไปแล้วช็อตที่2ก็เหลือกับใกล้เคียงกับระยะที่เคยขึ้นเหมือนกันทำออกมาใช้ได้เลยกราฟิกภาพเนี่ยผมถือว่ารับได้สวยงามเห็น ball flight ที่ชัดเจนการชิปออกไป responsive หรือว่าการที่หน้าไม้ปะทะลูกแล้วลูกลอยออกไปเร็วเนี่ยผมว่าเร็วใช้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถพัตต์ได้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะวางลูกแล้วก็พัตต์ออกไปเหมือนกับการออกรอบกับระบบที่เป็นระบบแขวนฝ้าเลยและแน่นอนครับสุดท้ายที่ผมต้อง test นะครับก็คือความแม่นยำของเครื่อง Garmin R50 ตัวนี้นะครับ test กับเครื่อง FlightScope X3 นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ผมใช้สอนเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในความแม่นยำใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ในบรรดา Launch Monitor เนี่ยถ้าเป็นเครื่องตัวท็อปเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 3 แบรนด์หลักๆก็คือ FlightScope นะครับก็เป็น FlightScope X3 Trackman นะครับเป็น Trackman 4 แล้วก็สำหรับ Foresight เนี่ยก็จะเป็นระดับ GC Quad ขึ้นไป3 ตัวนี้เป็น Launch Monitor การวิเคราะห์ข้อมูลที่จริงจังที่จะเอาไปใช้ต่อในการสอนหรือว่าในการทำ fitting ไม้ก็ได้นะครับดังนั้นตัวที่เราจะใช้งานจริงจังเนี่ยจะต้องเป็น3ตัวนี้เท่านั้นผลปรากฏว่าผมลองตีดูแล้ว R50 ตัวนี้มันจะไม่รวมค่า average หรือค่าเฉลี่ยในการตีให้สมมติว่าถ้าเราตี สัก 10 ลูก 20 ลูกเนี่ยมันจะไม่ได้รวมค่าเฉลี่ยมาให้ว่าค่าเฉลี่ยคุณเป็นเท่าไหร่แต่มันจะบอกรายลูกดังนั้นการ test ของผมเนี่ยผมจึงไม่สามารถที่จะตีและหาค่าเฉลี่ยได้แต่ว่าผมตีลูกต่อลูกแล้วก็ดูว่าค่าเนี่ยหรือว่า Data เนี่ยมันใกล้เคียงขนาดไหนนะครับจากที่ผมดูนะครับ Data เนี่ยโอ้โหใกล้เคียงกันมากไม่ว่าจะเป็นตัว ball speed ตัว ball speed เนี่ยแน่นอนใกล้เคียงมากๆลองหลายลูกแล้วแล้วก็ผิดพลาดเนี่ยไม่เกิน 10% ประมาณ1ไมล์หรือ2ไมล์แค่นั้นนะครับสำหรับ ball speed นะครับ ตัวที่ตรงอีกตัวหนึ่งก็คือ launch angle หรือว่ามุมเหินนั่นเองมุมเหินนี่ก็ใกล้เคียงนะครับมุมเหินนี่ก็บวกลบประมาณ1องศาแต่ว่าตัวที่คิดว่าไม่ค่อยใกล้กันเท่าไหร่ก็คือ attack angle หรือว่ามุมเข้าปะทะเนี่ยมุมเข้าปะทะเนี่ยผมวัดจากตัว Garmin R50 เนี่ยได้ค่อนข้างตื้นกว่าตัว FlightScope X3 นะครับประมาณ3องศาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับมุมเข้าปะทะซึ่งมุมเข้าปะทะก็จะมีผลต่อ flight ball ที่ออกไปพอสมควรอีกการหนึ่งก็คือ spin เนี่ยอ่านต่างกันประมาณ 500-600 RPM นะครับแล้วก็ ตัว Club Speed Club Speed ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ R50 เนี่ยเหมือนจะอ่านได้ต่ำกว่า FlightScope เล็กน้อยนะครับผมขึ้นตารางเทียบให้ดูแล้วนะครับ สำหรับการ test นะครับว่าค่าของ R50 กับ X3 เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง ผมวางช่องของ Data เนี่ยให้ตรงกันดังนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่าเฮ้ย Data เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับช็อตที่ผมตีเนี่ยคือเหล็ก 7 นี่ก็คือการ test เบื้องต้นก็แล้วกันไม่ถึงกับ test เจาะลึกอะไรมาก ตัว R50 ผมคิดว่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ในระดับที่รับได้ก็แล้วกันนะครับไม่ถึงกับแม่นยำเป๊ะๆเท่ากับ FlightScope X3 แต่ว่าอยู่ในระดับที่ถ้าคุณใช้ซ้อมคุณออกรอบเนี่ยเพียงพอครับ ข้อดีแล้วก็ข้อที่อาจจะต้องปรับปรุงของ ตัว Garmin Approach R50 ตัวนี้นะครับในมุมของผมเองนะอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะข้อดีเนี่ยหนึ่งเลยคือจอใหญ่มากๆนะครับ10 นิ้วนะครับ touch screen เนี่ยลื่นไหลปื๊ดๆเลยนะครับเรียกว่าถ้าคุณใช้ iPad เนี่ยมาใช้ touch screen ของ R50 เนี่ย ไม่รู้สึกว่า lag นะครับกราฟิกสวยงามนะครับอย่างที่ได้เห็นไปกราฟิกสวยมากๆแล้วก็การใช้งานการติดตั้งเนี่ยใช้งานง่ายมากใช้งานเรียกว่า plug and play อ่ะคือเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ใช้ได้กดปุ่มคลิกเดียวก็ใช้ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับตัว Launch Monitor ตัวท็อปอย่าง X3 หรือว่า TrackMan เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เชื่อมกับแอป Garmin ได้นะครับทำให้คุณสามารถเก็บสถิติได้นะครับทีนี้ข้อที่ผมคิดว่า อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยในการพัฒนา Garmin ตัวต่อไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักแต่ว่าพอเวลาที่ใส่ตัวเคสตัวกระเป๋าเนี่ยเวลาหิ้วเนี่ยรู้สึกหนักเหมือนกันนะครับก็จะพกพาง่ายไหมถ้าเฉพาะตัวมันเนี่ย ไม่ยากคือพกพาง่ายแต่ว่าถ้าใส่เคสเวลาหิ้วเนี่ยลำบากเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่าเวลาที่ออกรอบเนี่ยนะครับหรือเวลาที่ซ้อมเนี่ยใช้โหมด practice เนี่ยเวลาตีเหล็กเนี่ยไม่มีปัญหานะครับจับลูกได้ค่อนข้างเร็วแต่ว่าเวลาที่ตี driver เนี่ยเวลาวางไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเครื่องมันหาลูกกอล์ฟไม่เจอก็เป็นอีกจุดหนึ่งไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการหานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้มีเลยเนี่ยในเมื่อมันมีกล้องทั้ง3ตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะมีกล้องตัวหนึ่งเนี่ยที่จับสวิงได้อันนี้โอ้โหน่ามีมากๆนะครับเพราะว่าถ้ามันมีกล้องที่จับสวิงได้เนี่ยผมว่ามันจบเลยนะทำให้นักกอล์ฟเนี่ยเห็นสวิงด้วยว่าลูกที่ตีออกไปเนี่ยหน้าตาสวิงเป็นยังไงให้ผลลัพธ์ยังไงขาดไปนิดนึงเนี่ยถ้ามีกล้องที่จับสวิงได้เนี่ยผมว่าดีมากๆอีกอันหนึ่งก็คือข้อมูลที่ให้มาเนี่ยแน่นอนข้อมูล15 data point เนี่ยผมถือว่าโอเคนะใช้ได้แต่อาจจะไม่ลึกพอขนาดไปทำ club fitting ได้นะครับหรือว่าใช้สอนข้อมูลเชิงลึก การวิเคราะห์เชิงลึกเก็บสถิติเชิงลึกเนี่ยอาจจะทำไม่ค่อยได้ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขายังรวบรวมเก็บเนี่ยไม่ได้ละเอียดพอที่จะไปทำวางแผนการเล่นหรือว่า ไปวิเคราะห์เชิงลึกได้ แต่แน่นอนเพียงพอถ้าคุณแค่ใช้งาน ไม่ได้เอาไปใช้วิเคราะห์เชิงลึกต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเพียงพอเลยนะครับ นั่นก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับGarmin R50 ตัวนี้ว่ามีข้อดีแล้วมีข้อที่ต้องปรับปรุงยังไงบ้างครับ มาที่ตัวเลือกอื่นบ้างนะครับ นอกจาก Garmin Approach R50 แล้วเนี่ยนะครับ ราคาของ Garmin Approach R50 นะครับ ที่ต่างประเทศนะอยู่ที่ 4,990 US ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ย Garmin Thailand เนี่ยเอาเข้ามาขายที่ 189,000 บาทนะครับ นี่คือราคาของเจ้า Garmin Approach R50 ซึ่งถ้าเทียบกับ Launch Monitor ตัวท็อปอย่าง FlightScope X3 TrackMan 4 GC Quad พวกนี้ถือว่าราคาเนี่ยย่อมเยากว่ามากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นระดับ TrackMan 4 เนี่ย 25,000 เหรียญนะครับ ระดับประมาณ 7-8 แสนเลย แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ไม่ถึง 200,000 นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นนั้นเนี่ยแน่นอนตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ราคาย่อมเยากว่าเยอะ แต่ถ้าผมเอามาเทียบกับตัว Launch Monitor ตัวอื่นที่ราคาใกล้เคียงกันล่ะ มีอะไรบ้าง ที่ผม list มานะครับ มีคู่แข่งที่น่ากลัวของ Approach R50 เนี่ยอยู่ด้วยกัน 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกคือ IXO Mini จากทาง Unicorn นั่นเองนะครับ ราคาขายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย 4,500 เหรียญ ตัว IXO Mini เนี่ยมีความแม่นยำที่ใช้ได้เลย แล้วก็จุดแข็งของ IXO Mini คือมีจำนวน Data หรือข้อมูลที่มากกว่า มีอยู่ 19 Data R50 เนี่ยมี 15 Data พกพาง่ายเพราะว่าตัวเล็กกว่านะครับ เพราะว่าน้ำหนักเพียงแค่ 3.1 กิโล แต่ว่าจุดที่น่าจะเป็นข้อเสียเปรียบ เรียกว่า R50 ชนะก็แล้วกันก็คือสนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟของ R50 เนี่ยมี 43,000 สนามและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ IXO Mini เนี่ยมี 5-20 สนามนะครับ แล้วก็ค่า subscription เนี่ยของตัว Garmin R50 เนี่ยอยู่ที่ 99 เหรียญนะ 99 ดอลลาร์ต่อปี ในขณะที่ IXO Mini เนี่ย 199 เหรียญ ถ้าคุณต้องการ 5 สนาม แต่ถ้าคุณต้องการ 20 สนามเนี่ย 399 เหรียญนะครับ ดังนั้นค่า subscription ก็แพงกว่านะครับ แล้วก็กล้องในตัวของ IXO เนี่ยมี 2 ตัว ในขณะที่ Garmin R50 เนี่ยมี 3 ตัวนั่นเอง R50 เนี่ยแพงกว่า IXO Mini เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าได้สนามที่เพิ่มขึ้นมากกว่าค่า subscription ถูกกว่านะครับ แล้วก็มีกล้องมากกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย Data ที่อาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Full Swing Kit Full Swing Kit เปิดตัวมาสัก 2 ปีแล้วนะครับ เป็นระบบเรดาร์ซึ่งจะต่างจาก R50 ซึ่งเป็นระบบ Optical นะครับ ตัว Full Swing Kit เนี่ยมี Data ทั้งหมด 16 ตัวนะครับมีกล้องเนี่ยแค่ตัวเดียวเพราะว่าเป็นระบบเรดาร์ใช้กล้องจากด้านหลังนะครับ พกพาง่ายนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้น ข้อเสียคือสนามกอล์ฟน้อยไปหน่อย 5 สนามเท่านั้นนะครับ ต้องต่อกับ E6 Connect แล้วก็ค่า subscription รายปีเนี่ยใกล้เคียงกันคือ 100 เหรียญนะครับ ราคาเนี่ยเท่ากันเลยดีกว่า 4,999 ตัวนี้ 4,990 ดังนั้นราคาแทบจะเท่ากันเลย แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า Full Swing Kit เนี่ยเป็นระบบเรดาร์ R50 เนี่ยเป็นระบบ Optical ดังนั้นระบบควรจะเป็นคนละระบบกัน Full Swing Kit จะต้องใช้พื้นที่ที่มากกว่า เพราะว่าต้องตั้งห่างจากลูกกอล์ฟเนี่ยไปทางด้านหลังนะครับประมาณ 8 ฟุต ในขณะที่ R50 เนี่ยตั้งด้านหน้าได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลือกที่2นะครับที่ใครอยากจะได้ระบบเรดาร์เนี่ย Full Swing Kit เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลย แล้วก็ผมมองว่าข้อดีอีกอันนึงของ Full Swing Kit คือตัวกล้องเป็นระบบ 4K นะครับ กล้องเนี่ยที่อยู่กับตัว Full Swing Kit เนี่ยเขาไม่ได้จับลูกกอล์ฟเขาจะเอาไปจับสวิงนะครับ แล้วก็ดูเป็น slow motion 4K ได้เลย อันนี้คือจุดแข็งของ Full Swing Kit เลย กล้องชัดมาก แต่ว่าข้อเสียคือใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็สนามกอล์ฟไม่เยอะนะครับ ตัวที่ 3 FlightScope Mevo Plus เป็นเรดาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Data ที่ให้มาเนี่ยเยอะมากๆ 20 ตัวเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อตัวเบื้องต้นมาเนี่ยได้ถึง 20 ตัว จุดแข็งหนึ่งเลยคือน้ำหนักเบามากๆ หนักเพียงแค่ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็สนามกอล์ฟที่ให้มากับ Mevo Plus เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ Pro Package เนี่ย จะมีให้ทั้งหมด 12 สนามสำหรับ Mevo Plus ปี 2025 นะครับ แล้วก็จุดแข็งอีกจุดหนึ่งเลยก็คือ Mevo Plus ไม่มีค่า subscription นะครับ ใช้แล้วก็คือฟรีตลอดเลย ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือราคานะครับ Mevo Plus เนี่ยราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคาที่เมืองนอกเนี่ยอยู่ที่ 2,299 เหรียญนะครับ ประมาณสัก 8-9 หมื่นราคาไทยนะครับ ดังนั้นข้อดีของ FlightScope Mevo Plus คือราคา ถูกกว่านะครับ Data ได้เยอะกว่า น้ำหนักเบากว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ตัวข้อมูลที่เป็นข้อมูลขับ Data ที่มากขึ้นเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มอีกพอสมควรเลยนะครับ หรือว่าต้องซื้อ Pro Package เพิ่ม โดย Pro Package ตัวนี้คุณต้องเพิ่มอีก 1,499 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้ารวมกันแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณเกือบเกือบ 4,000 เหรียญนะครับ หรือว่าประมาณ 130,000 บาท ซึ่งก็กลายเป็นว่าไม่ได้ถูกกว่าตัว R50 เท่าไหร่นักแต่ว่าข้อดีก็คือไม่ต้องเสีย subscription สนามกอล์ฟน้อยไปหน่อย 12 สนามเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้สนามกอล์ฟเพิ่มก็ต้อง subscribe กับทาง E6 ซึ่งปีหนึ่งเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ในการที่จะได้สนามกอล์ฟเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นยังไงสนามกอล์ฟตัว R50 เนี่ยก็มากกว่านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมมาเปรียบเทียบที่เป็นคู่แข่งเลยก็คือ Foresight GC 3S นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความแม่นยำสูงพอๆกันนะครับ เป็นระบบ Optical เป็นระบบกล้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกล้องในตัวเนี่ย3ตัวเหมือนกัน ใกล้เคียงกันเลยนะครับ น้ำหนักเบากว่านะครับที่ 2.3 กิโลกรัม สนามกอล์ฟที่ให้มา 25 สนามนะครับ น่าสนใจราคาเนี่ย 4,195 เหรียญ ถูกกว่าทาง R50 เล็กน้อย แต่มันมีจุดหนึ่งที่ GC 3S เนี่ยน่าสนใจน้อยลงมาเยอะเลย ก็คือค่า subscription รายปีของ GC 3S เนี่ยคือ 545 เหรียญต่อปี เทียบกับ 99 เหรียญต่อปีนะครับ ดังนั้นใครที่คิดจะซื้อ GC 3S เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าซื้อตัว GC 3S ราคา 4,195 เหรียญเนี่ย คุณอย่าต้องคิดดีๆ เพราะว่าต้องเสีย subscription รายปีเนี่ย500 กว่าเหรียญหรือว่า หมื่นปลายๆอ่ะหมื่นกว่าบาทเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าแบบไม่อยากเสีย subscription เนี่ยคุณจะต้องซื้อตัว bundle ซึ่งตัว bundle เนี่ยตกที่ 7,000 กว่าเหรียญเลยก็ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับนั่นก็คือคู่แข่งทั้ง 4 นะครับหรือว่าตัวเลือกทั้ง 4 ที่คุณอาจจะลองเปรียบเทียบกันดูกับ R50 ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับการใช้งานของคุณมากกว่ากันครับ และนี่ก็คือช่วง Pro Review นะครับกับการรีวิว Garmin Approach R50 ครับ Launch Monitor ราคาเอื้อมถึงได้พกพาได้สะดวกนะครับ แล้วก็เป็น Launch Monitor ที่หลายคนเนี่ยพูดถึงกันในปีนี้นะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้นะครับ ใครที่ต้องการจะ ซื้อตัวนี้นะครับ สามารถที่จะซื้อได้ในลิงก์ที่ช่องคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง The Golf Journal by Pro Nop นะครับ แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากให้ผมทำรีวิวอะไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป สวัสดีครับ